สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พ็อดแคสต์เรื่องหอมหอม by โอปอใน EP 2 ที่ปอพูดถึง Essential Oil ถูกแบ่งออกมาเป็น 3 หมวดหมู่ด้วยกัน เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ฟังก็สามารถไปฟังย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้ปอจะมาพูดถึงประโยชน์ของน้ำมันหอมระเหยที่มีมากกว่าความหอม เราจะใช้น้ำมันหอมระเหยในการปรุงอาหาร อาหารก็จะมีกลิ่นหอมเตะจมูกชวนน้ำลายสอ อย่างบนเปลือกมะนาวเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยที่ค่อนข้างเยอะ เวลาที่เราบีบมะนาวลงไป เราจะได้รับรสชาติเปรี้ยวๆ แต่เราจะได้กลิ่นที่หอมสดชื่น ก็จะทำให้อาหารเมนูนั้นอร่อยขึ้น การใช้น้ำมันหอมระเหยในการชูรส ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนผงนัวก็อาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่จะทำให้รสชาติเนี่ยนัวขึ้น อย่างเช่นการต้มน้ำซุป ยิ่งใส่หอมใหญ่หรือหัวไชเท้า หรือเพื่อนๆที่เป็นมังสวิรัติก็จะมีผักหลายๆชนิดเอามาต้มในน้ำซุป บางคนก็อาจจะใส่แอปเปิลให้มีรสชาติหวานขึ้น กลิ่นหอมในผักต่างๆก็จะอยู่ในน้ำซุป หลายคนอาจจะสงสัยว่ามีน้ำมันหอมระเหยกลิ่นหอมใหญ่ด้วยเหรอ ใช่แล้วค่ะ พืชชนิดใดที่มีกลิ่นก็จะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในพืชนั้น ถ้าจะให้ปอยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น ต้นผักชี รากผักชีก็จะมีกลิ่นหนึ่ง ตัวสเต็มของผักชีหรือว่าลำต้นของผักชีก็จะมีอีกกลิ่นหนึ่ง ใบของผักชีหรือแม้กระทั่งลูกผักชีก็จะมีอีกกลิ่นหนึ่ง นั่นแหละในทุกๆส่วนของพืชก็จะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ และในแต่ละส่วนก็จะมีกลิ่นที่แตกต่างกัน และการใช้น้ำมันหอมระเหยก็อาจจะสะดวกกว่าการใช้พืชจริงๆ เพราะพืชบางชนิดจะต้องใช้พืชจำนวนมากกว่าจะได้กลิ่นที่หอมชัดเจน และน้ำมันหอมระเหยบางกลิ่นก็สามารถจะใช้แทนสารกันบูดได้ อย่างเช่น อบเชยหรือซินนามอน เขาจะมีสารสำคัญในหมวดหมู่ของอัลดีไฮด์ที่ช่วยจะทำลายเชื้อจุลินทรีย์ ก็จะช่วยยืดอายุอาหาร แต่สำหรับเราถ้าเราได้กินซินนามอนหรืออบเชยบ่อยๆ ในซินนามอนหรืออบเชยก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ก็จะไม่ทำให้เราแก่ไว เดี๋ยวไว้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีกลิ่นไหนที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระหรือว่าชะลอวัยให้แก่เราได้ น้ำมันหอมระเหยยังใช้ในเรื่องของเครื่องสำอาง ในสมัยก่อนนะจะมีการใช้น้ำอบน้ำปรุงเนาะ ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นกำยาน กลิ่นจากผิวมะกรูด กลิ่นดอกไม้ต่างๆ แต่ปัจจุบันก็จะทันสมัยหน่อย อย่างกลิ่นที่ได้รับความนิยมในการดูแลเรื่องสิวก็จะเป็นกลิ่นทีที และกลิ่นกุหลาบก็มักจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวต่างๆ เพราะกลิ่นกุหลาบจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้น น้ำมันหอมระเหยยังใช้ในสปา กลิ่นจากตะไคร้ กลิ่นคาโมไมล์จะช่วยผ่อนคลายทางอารมณ์ ผ่อนคลายความตึงเครียดต่างๆ ส่วนกลิ่นเปปเปอร์มินต์หอมเย็นสบายจะช่วยทำให้คลายกล้ามเนื้อต่างๆได้ และน้ำมันหอมระเหยยังใช้เป็นยา เพื่อนๆลองไปดูนะ ยาที่อยู่ในหมวดหมู่ของระบบย่อยอาหาร อย่างเช่น แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ก็มักจะมีน้ำมันหอมระเหยในตระกูลมิ้นท์อยู่ ส่วนน้ำมันละกำไม่ใช่มาจากผลไม้ที่ชื่อว่าละกำนะ แต่เป็น essential oil ที่ชื่อว่า wintergreen น้ำมันละกำก็มักจะเป็นส่วนผสมของน้ำมันนวดต่างๆ เพื่อคลายความปวดและคลายกล้ามเนื้อต่างๆ น้ำมันหอมระเหยยังอยู่ในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างเช่น น้ำยาล้างจาน เรามักจะเห็น essential oil lemon อยู่ในผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานต่างๆ เพราะในเลมอนมีสารสำคัญที่ชื่อว่าลิโมนีน จะช่วยทำความสะอาด ขจัดคราบไขมันต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และน้ำมันหอมระเหยยังใช้ในการเกษตรด้วย เรามักจะใช้น้ำมันหอมระเหยยูคาลิปตัสแทนการใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นน้ำมันหอมระเหยที่เราสามารถจะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการลดการรับเคมีเข้าร่างกาย แต่ปออยากจะให้เพื่อนๆศึกษานิดนึงก่อนที่จะใช้น้ำมันหอมระเหย เพื่อความปลอดภัยของเพื่อนๆ ปอมีทำคลิปน้ำมันหอมระเหยเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวปอจะแปะลิงก์ภายใต้ description box ไว้ให้ และใน EP หน้าปอจะมาแนะนำว่า วิธีการเลือกน้ำมันหอมระเหยให้ได้มาตรฐาน เราจะมีวิธีการเลือกยังไง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ